ดูด่วนของจริงฝรั่งยกทีมชาติไทยไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้แน่ ส่วนอาเซียนตอนนี้ขึ้นเต็งหนึ่งคว้าแชมป์ขณะที่แฟนบอลไทยเสียดายเบนเดวิสเจ็บถึงเวลาเอกนิษฐ์ลุยแทน ด้านอินโดด่าหมดไม่สนเป็นใคร เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มประเด็นของฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย สี่ พรีเซนเตอร์นะครับนำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับ แอนทองประสมแอปทักษอร และก็พิธีกรมากความสามารถป๊อปวราวุธนะครับ ตัวแทน สาม ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทางนะครับ ตอกย้ำความเชื่อมั่น ให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัย ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยมีมาฝากกัน โอ้โห ตอนนี้ข่าวสารของทีมชาติไทยคุณผู้ชม ต้องพูดคุยกันทุกวัน พูดคุยถึงเรื่องของผลการจับสลากในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกันหน่อยครับคุณผู้ชม ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีมชาติไทยของเราจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและก็ศรีลังกานะครับ ซึ่งถือว่าดูแล้วเนี่ยโปรแกรมก็ทีมชาติไทย ดูดีกว่าทุกทีมอยู่แล้วนะครับด้วยคุณภาพด้วย ranking ฟีฟ่าที่สูงกว่า โอกาสเข้ารอบก็สูงกว่า เพราะฉะนั้นอย่างเดียวเลยคือห้ามประมาทนะครับ เพราะว่าฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันเอาแค่แชมป์กลุ่มทีมเดียวนะไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือว่ามีความกดดันนะ คือถ้าปกติเอาอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหสดใส แต่พอเอาเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย มันมีความกดดันเพิ่มมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องรับมือให้ได้ แต่ผมเชื่อนะว่าการเตรียมทีมของเราดีแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพให้ได้ความมั่นใจ แล้วมันเป็นการต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพร้อมมากๆเลยในการลงเล่นเกมแรกที่จะเจอกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม จากนั้นในที่สองเนี่ยเจอกับเติร์กเมนิสถานไปเยือนนะ สิบ มิถุนาและ เก้า กันยากลับมาเล่นในบ้านเจอไต้หวัน แล้วก็ไปเยือนไต้หวัน สิบสี่ ตุลาคม ไปเยือนศรีลังกา สิบแปด พฤศจิกายน แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถาน สามสิบเอ็ด มีนาคม ทีมที่เราต้องระวังก็คือเติร์กเมนิสถานเลยนะครับ ที่เราต้องระวังเลย คือเจอเติร์กเนี่ยสำคัญเลยนะ ต้องชนะให้ได้ ถ้าชนะเติร์กได้เนี่ย โอกาสเข้ารอบคือสดใสมากๆ ส่วนไต้หวันกับศรีลังกาเนี่ย โอ้โห ทีมชาติไทย เอาอยู่นะ ในมุมมองของผมนะครับ ล่าสุดเนี่ย อย่างที่บอกว่าเห็นตรงกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยเราเนี่ย มีโอกาสเข้ารอบสูง เพราะไม่ใช่แค่แฟนบอลไทยนะ อย่างสื่อเมืองนอกนะครับ อย่าง Footy Ranking เนี่ย ก็ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยเนี่ย จะเข้ารอบสุดท้ายของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ย มีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ มีโอกาสเป็นรองแชมป์กลุ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นอันดับสามหรืออันดับสี่เนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชม แต่ เขาก็มองว่าห้ามประมาทนะ เพราะ เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยอันตราย คืออย่างที่บอกถ้าฟุตบอลไทยอ่ะไม่ประมาทเล่นแบบมีสมาธิทุกเกมอ่ะ คุณภาพดีกว่าอยู่แล้ว ฟุตบอลทีมชาติไทยติดอย่างเดียวคือเราติดประมาทบางเกม จริงๆถ้าใครสังเกตอ่ะ คือถ้าเกิดเราเล่นได้มาตรฐานที่ดี ยังไงก็เหนือกว่าอ่ะก็รอดู แต่ก็ไม่ง่ายคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับ เจอเติร์กเมนิสถานเนี่ยเป็นเกมชี้วัด แต่ยังไงซะ เราก็ต้องไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้นะครับ นี่คืองานใหญ่งานเต็มๆของ อิชิอิในช่วงปีหน้าเลยนะครับ ก็เชื่อมั่นนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเอเชียนคัพเพราะว่าฝรั่งก็มองว่าทีมชาติไทยก็เป็นเต็งที่จะคว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็ไปรอบสุดท้าย ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยนอกจากทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เราโฟกัสและ ตอนนี้การแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนก็เริ่มจะเข้มข้นเรื่อยๆนะครับผ่านเกมแรกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมทั้งสองกลุ่มเลย ปรากฏว่าทีมที่ฟอร์มดีที่สุดคือทีมชาติไทยนะครับเอาชนะติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์ขาดลอยถึงสิบประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทีมอื่นๆอย่างมาเลเซียเนี่ยก็สะดุดนะครับเสมอกัมพูชาสองต่อสองส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ย ทีมยักษ์ใหญ่ในอาเซียนสองทีมก็เก็บชนะได้ด้วยกันทั้งคู่ก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซียแต่ต้องยอมรับว่าชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามาตรฐานเนี่ยมันจะยกระดับขึ้นนะครับมันจะมี วี เอ อาร์ มาแล้วก็ พื้นสนามต่างๆมันก็ดูดีขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้ สื่ออาเซียนนะครับก็ยกให้ทีมชาติไทยคือเต็งหนึ่งที่จะ คว้าแชมป์เพราะ ด้วยเรื่องของเกมแรกแหละที่เราชนะติมอร์เลสเตสิบต่อศูนย์และผมก็ย้ำอีกครั้งว่าจริงอยู่ที่มันไม่ไม่สามารถวัดอะไรได้เยอะแต่การเอาชนะคู่ต่อสู้หลักสิบลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยได้บ่อยๆคุณผู้ชม ต้องแบบนี้แล้วผมคิดว่าเราเห็นอะไรในเกมเจอติมอร์มาว่าน้องๆชุดนี้คือเอาจริงน้องๆอยากเป็นแชมป์น้องๆอยากประสบความสำเร็จเห็นได้ชัดว่าทุกคนไม่มีคำว่าประมาทเลยนะโดยเฉพาะบรรดานักเตะที่มาครั้งเนี้ย มาเพื่อทีมชาติไทยมาเพื่อแชมป์จริงๆ เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา พาทิกกูตาฟสัน นิโคลัสมิเคลสัน วิลเลียมเวเดเชอร์ สาหลิงคานพรมสุภะตั้งใจทุกคน และบวกกับมีประสบการณ์ของรุ่นพี่มาประคอง ผมว่าว่ากลมกล่อมมากขึ้นกว่าเดิม แต่เสียดายอย่างเดียวนะครับว่าเบนจามินเดวิสเนี่ยเจ็บและจะไม่สามารถลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มทุกนัดที่เหลือได้นะครับ ตอนนี้ สองสัปดาห์คือต้องพักแล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย โอกาสที่เบนจามินเดวิสจะกลับมาก็ต้องนู่นเลยนะครับ ไม่รอบรองก็รอบชิง เสียดายจริงๆนะเบนเดวิสกำลังมาเลยนะครับ เกมแรกกับทีมชาติไทย ยิงไปสองประตูครับคุณผู้ชม แล้วก็เล่นได้เข้าเข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากๆเลย เสียดายจริงๆ แต่ทีมชาติไทยชุดนี้ก็ยังมีตัวแทนอย่างเอกนิษฐ์ปัญญา มีสุประโชคสารชาติที่เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ หรือแม้กระทั่งเสกสรรลาตรีที่ลงมาแล้วรู้สึกว่าคลาสฟุตบอลของเสกสรร การที่เขาซ้อมอยู่กับบิสโซลี่ ซ้อมอยู่กับธีราทรบุญมาทันเนี่ย คลาสเขา เล่นกับ รุ่นพี่เล่นกับ คนที่มีคลาสสูงด้วยกันได้ดีมากนะครับ ผมว่าเสกสรรลาตรีในเกมเจอกับมาเลเซีย ก็มีสิทธิ์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้เหมือนกันนะครับ คนที่หลุดอ่ะ อนันต์ยอดสังวานน่าจะหลุด คนที่มาใส่แทนน่าจะเป็นเอกนิษฐ์ เสกสรรลาตรี แล้วก็สุพนัท ส่วนสุภโชคเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมา เพราะฉะนั้นเกมกับมาเลเซียเนี่ย อาจจะยังไม่ต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริง อาจจะไปใส่เต็มๆในเกมเจอสิงคโปร์นะครับ แต่ย้ำอีกครั้งว่าพอดูแล้วเนี่ยมันก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคุณผู้ชม มันมักจะมีลูกซุยลูกเข้าหนักที่เราต้องระวัง แต่อีชิก็ทำการบ้านอย่างหนักนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะกลายเป็นทีมเต็งแชมป์ก็จริงแต่ก็ประมาทไม่ได้และต้องใส่ใจทุกรายละเอียด นี่คือสิ่งที่อีชิอิเน้นย้ำเพราะว่าหลังจากกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อวานก็ฝึกซ้อมทันทีนะครับ ฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ใส่แท็กติก ประมาณหนึ่ง นิโคลัสมิเคลสันเปิดใจคุณผู้ชม เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจและภูมิใจมากที่สามารถทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้ และหวังว่าจะสามารถทำประตูได้ในอีกเกมต่อไป ในรายการอาเซียนคัพเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลย เรื่องของสภาพสนามอาจจะเป็นอุปสรรคที่ยากของเรา แต่เชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ เขาพร้อมเล่นทุกตำแหน่งที่โค้ชสั่ง แต่หากเลือกได้อยากจะเล่นแบ็คขวาอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าตำแหน่งไหนเขาก็พร้อมไปเล่นเพื่อช่วยทีมชาติไทยได้ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังในเกมเจอกับมาเลเซียก็บอกเกมกับมาเลเซียเนี่ยไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติไทยแน่นอน เพราะเขาเล่นเป็นทีมดุดัน และมีศักยภาพสูงกว่าตีมอร์ที่เราเพิ่งเจอมา เพราะฉะนั้นต้องพยายามโฟกัสและเต็มที่กับการเล่นในเกมกับมาเลเซียให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ หลังจากที่ชนะมาได้ในเกมแรกถึงสิบประตู เขาก็อยากจะแสดงศักยภาพที่ดีให้ออกมาทั้งหมดให้แฟนบอลชาวไทยได้เห็น และพยายามทำเต็มที่เพื่อทุกคนที่รอเชียร์ทีมชาติไทย ก็เชียร์กันนะครับ อย่าประมาท ผมว่าคุณภาพ เราผ่านได้อยู่แล้วนักเตะไทยกับระดับอาเซียนเราก็ดีเนี่ย คือทีมชุดเนี้ย ตัวไม่เต็มก็จริงแต่มันคือตัวแห่งอนาคตตัวที่จะไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและฟุตบอลโลกในอีกสี่ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้น้องๆใช้ทัวร์นาเมนต์อาเซียนเนี่ย เพิ่มกระดูก เพิ่มความแข็งแกร่งในการเล่นกับทีมชาติไทยผลงานในสโมสรแต่ละคนระดับขึ้นหิ้งอยู่แล้วนะครับแต่การเล่นทีมชาติเนี่ยมันต่างกับสโมสรมันมีความกดดันเข้ามาเยอะกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยน้องๆเรียนรู้วิธีการรับมือได้เป็นอย่างดีการไปเยือนสิงคโปร์หรือการจะต้องไปเจออินโดเจอเวียดนามเนี่ยเจอบรรยากาศที่มันคนเยอะๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าได้กระดูกฟุตบอลแล้วผมเชื่อน้องๆพวกนี้เขาไม่ตื่นหรอกและเขาจะสามารถทำได้เดี๋ยวรอ สุประโชคเอกนิษฐ์โจนาธานจะมาสมทบอิชิจะจะซ้อมแบบ full option เต็มๆแล้วก็จะมีตัวเลือก ลงสนามแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับในเกมที่เจอกับมาเลเซียก็ลุ้นกันก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันได้นะครับเอาทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์อาเซียนสร้างความมั่นใจก่อนลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือก และหวังว่าผลการแข่งขันจะดีและบอลไทยจะได้เดินหน้าต่อเพราะว่าตอนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยอยากเห็นน้องๆเจนเนี่ย เดินหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้รายการเรื่องของทีมชาติไทยจากนั้นขยับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งหน่อยอีกกลุ่มหนึ่งเล่นเล่นกันโหดมากนะมีอินโดเจอกับเมียนมาเนี่ยเตะกันยับ เวียดนามก็ชนะลาวล่าสุดนะครับนักเตะเมียนมาครับอดีตนักเตะราชบุรี ที่เล่นตำแหน่งแบ็คขวาเข้าบอลโหดๆเนี่ยโดนทัวร์อินโดลงนะครับเพราะว่าในเกมนั้นเนี่ยไฮเพียววินเนี่ยไปเตะบอลอัดศีรษะมาเซริโนเฟอร์ดินานแนวรุกตัวเก่งของอินโดนีเซีย แล้วแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ครับเห็น เห็นนักเตะตัวเองโดนหนักไม่พอใจครับ ล่าสุดเนี่ย แฟนบอลอินโดนีเซียทัวร์ลงนะครับบุกไปถล่มคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของไฮเพียววินซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ล่าสุดคอมเมนต์เนี่ยพุ่งไปเกือบหมื่นไปหลายหมื่นแล้วคุณผู้ชม อินโดนี่ไม่ได้เลยนะใครแตะต้องนักเตะพวกเขานี่ไม่ได้เลยแต่ แต่มันเป็นการสัญญาณบอกชัดเจนว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้เดือดแน่นอนสนุกแน่นอนยิ่งเข้ารอบลึกๆยิ่งมันเพราะฉะนั้นก็เป็นกำไรคนดูในอาเซียนนะครับอ่ะก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเดี๋ยวเกมต่อไปเจอกับมาเลเซียนะครับสิบสี่ธันวาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน ไปเชียร์กันได้ไปเชียร์กันเยอะๆสองทุ่มนะครับ บัตรเข้าชมยังเปิดจำหน่าย ให้ไปจับจองกันไปดูกันเยอะๆ ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย สี่ พรีเซนเตอร์นะครับนำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศ แอนทองประสมแอปทักษอรและก็พิธีกรมากความสามารถป๊อปวราวุธตัวแทน สาม ประกันไฮไลท์นะครับ ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัย ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ